สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพิมรี่พายไลฟ์เคลื่อนไหวล่าสุดหลังได้ดูคลิปเต็มอายตาเกิดประเด็นดราม่าเดือดปุดๆอีกแล้วสำหรับพิมรี่พายกับอายตาบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังโดยพิมรี่พายได้รู้ว่าอายตามียอดติดตามใน YouTube กว่าหนึ่งล้านสองแสนคนได้เอาสินค้าตนเองเป็นแป้งพับเพรมไปรีวิวพร้อมกับมีการตำหนิสินค้าล่าสุดอายตาได้ไลฟ์สดแล้วพร้อมข้อความดราม่าอายตาโดนพิมรี่พายด่าเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์มาตั้งนานก็ไม่ดังสักทีล่าสุดพิมรี่พายไลฟ์ผ่านเพจก่อนจะขายของต่อได้ชี้แจงว่ายอมรับว่าไม่ได้ดูคลิปของอายตาว่าพูดอะไรบ้างที่พูดถึงเพราะมีเพื่อนไลน์มาหาเรื่องนี้ก็เอามาพูดเลยเพิ่งดูคลิปก่อนมาไลฟ์เมื่อกี้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเพื่อนส่งอะไรมาให้ดูก่อนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ